ผมก็ภูมิใจคือกันเพราะว่าผมนี่
ครับ
ขุดค้นค้นคว้าต่อสู้มา
ครับ ครับ
เพื่อคนผู้ไทยมานี่ตั้งแต่ผมเป็นเด็กน้อย
ครับ
เราทดสอบ
อยู่
ครับ
แล้วแหละ
ขอต้อนรับพี่น้องที่เคารพรักฮักแพงนะครับ
ผมบรรจุแต่ปีสองพันยี่สิบ
ผู้ไทยนานาชาติ
ครับ
พอได้เงินเดือนแน่ผมยืมเงินได้แน่ผมก็พยายามที่จะออกไปหา
มือที่สอง อาจารย์สมบัติ
เสาะไซใบบี้หาเอ้ยน้องผู้ไทย
ครับ
ทั้งฝั่งลาวทั้งฝั่งไทย
ครับ ครับ
ครับ แล้วก็ แต่ละปีที่ปิดเทอมเนี่ย
ครับ
ไป เทื่อละเจ็ดมื้อเทื่อละสิบมื้อ
อืม อ๋อ สุดยอด สุดยอดสุดยอด
จนจนลังเทืออันเม่อัน เม่ผมนี่ยาวหาดมดอกไม้หานะ ว่าตายหรือยัง
<laughs> เจ้าส่อง ส่องหาเลย ส่องหา
เพราะว่าสมัยนั้น
ว่าเรื่องแน่สวัสดีอยู่ที่เลอสวัสดี
สมัยนั้น มันมันไม่ได้โทรศัพท์สมัยนั้นนะ
ครับครับครับ
เมื่อบ้านได้แต่โทรศัพท์อันเดียวนะ
เออ อ่ะเดียวแมนแมนนะครับสมัยก่อน
และก็ ถนนหนทางที่ผมไปโซะหาผู้ไทยนี่
ครับ
มันมีแม้นถนนมันทางเกวียนก็
เราทดสอบคุณครู
โอ
ประภาศรี
มีแม้มันเป็นดง
้
เชิญทางด้าน
เป็นป่า
โอ
นี้ครับ
นะครับ
้ สุดยอด
พอดีว่า
ตั้งแต่ท่านนั่งเล่ายังเป็นป่า
มัน
ครับ
เป็นดง
พอดีมัน
ครับครับครับ
ผมก็สืบ
เลทเวลาน้อยหนึ่ง่นะครับเนื่องจากว่าโต
เอ อสืบจากหนังสือ
เพิ่
อัน
ครับ
นติดการเรื่องสถาน
เพิ่นเขียนเว้นนะของ
ครับ
เทเมื่อคืนนี้ชื่อสถานที่พอดีได้
อัน อันยพรทวินทองสว่างรัตน์
เพราะฉะนั้น อาจจะเลื่อนเวลาออกไป
อ๋อครับครับ
และก็เพิ่นก็เล่าถึงบ้านนั้นบ้านนั้นผมก็ตามห้อยไปเท่าละ
นะครับในการ เสวนาในยุคศาลาใหญ่พี่น้องเด้อ
ครับ
น้อยเท่า
ตรงเวที
ครับ
ละน้อย
กลางตรงนี้
ครับ
น่าจะประมาณชั่วโมงนึงน่าจะเสร็จ
ยังได้หูจักว่า คนผู้ไทยมาแต่สิเลิศ
เพราะฉะนั้นการอาชีพโพนทองขอ
เออครับผม
ผมก็ยังไม่กล้าเขียนหนังสือเพราะ
เวลาสักนิดหนึ่งเพราะว่า
ครับ
เบอ
น้องที่มาจากการ
เออ
เพราะว่ามันละตั้งไอ้คำถามมาตลอด
อาชีพโพนทองนี่ เพิ่นว่าขอ ได้แต่เพลง
ครับ
จิ๊กโซ่เรื่องนั้นจิ๊กโซ่เรื่องนี้
นะครับหนึ่งเพลงแต่จะต้องทดสอบเพิ่นว่า
จนคู่มือนี่
เพราะว่าเขาลงเขาลงไปที่
สี่สิบกว่าปีมันจะตกผลึก
อ๋อ
สามโมงเช้าของ
แล้ว
ครับผม
แล้วก็
การอาชีพโพนทองเนาะ
ครับ
บางอย่างที่เพิ่นบอกก็แม่นความบางอย่างเพิ่นมีบอกก็
ท่านแสดงเตรียมตัวเรียบร้อยครับ เขาขอเวลาดนตรีประมาณสักหนึ่งชั่วโมง
มีแม่นเพิ่นอันหลง
ครับครับครับแม่น
หลังจากนั้นก็
ในแง่
แม่น
คือ
ของ
แม่นมันประวัติเนาะ
การแสดงของโพนทอง
แนวแนวนางเล่าวนี่ก็มันหลายๆคน
อาจจะเป็นรายการแรกนะครับขอเพิ่มเป็นรายการแรก
ครับครับแม่น
เออ
เลยเพราะว่าบ่ายโมง
อยู่ประวัติมันก็
ครับมันมันมันก็ควาย
น้องๆเพิ่นต้องกลับเมื่อ
มันก็ไปแม่น
กันอยู่แต่ว่าโซนนึง
แม่นแม่น
ที่ชอบนะครับอันนี้ก็
ก็ทื่อโซนนึงก็มีทื่อ
แม่นครับครับครับ
คือเพื่อความจำเป็น
เพราะฉะนั้นนี่
โอ้
เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ที่จัดเรื่องเวทีในโซนของการประชาสัมพันธ์
คำเคิงนะมันนี้เนี่ยเฮาอัน เกิดน้ำหลัง
ครับผม
ที่อ่า
เหตุการณ์มันเกิดก่อนเฮา
ครับผม
ใช้กองอำนวยการกลางตรงนี้นะครับเป็นโซนของ
แต่เฮาเอาเอาหลักฐานพวกนี้นะมายืนยันแล้วก็มา
เสวนา ละเล่าเผ่าไทยอยู่
ควายซะกัน
ครับผม
อยู่ศาลาใหญ่เลยพี่น้องเด้อ
เอาฮ้องว่าภาษาคู่มือเอามาจิ๊กโซ่ซะกัน
ครับ แต่ในโซนของที่ความจำเป็น
เออครับครับครับ
แล้วเฮาก็
นะครับเล่นเครื่องเสียงที่ลด
คอยดำเนินการ
ครับ ครับ แม่น
ลดแน่นะครับกับเป็นการจ้างว่าแสดงที่
สำหรับมื้อนี้นะดีเจอที่สุดที่ได้โอกาสได้มาเว้าใน
อารมณ์จำเป็นก้อน
ครับผม
รูปแบบของนักวิชาการ
ใช้ก้อนอารมณ์เวลาเรื่องกระชั้นชิด
ครับผม
เอาสก้อนก็ได้นะครับตรงที่มัน
เพราะปกติเนี่ย คงก็อยู่เรนูเนาะ
มันสามารถยืดออกไปได้อันนี้
ครับแม่นครับ
โรงเรียนก็สอนโรงเรียนประถม
ทางพี่น้องทางสปปลาวนะครับเรื่องการแสดงโดน
เออ
เอ่ออยู่เรนูยาคานี่เป็นผู้สอนอยู่ยี่สิบห้าปี
นี้กับคงจะเว้นไว้ในภาค อาจจะบ่ายทันทีครับ
ครับผม
ออกมาเป็นผอ.อยู่ประมาณสิบกว่าปี
เพราะว่าท่านพ้นห้องจำเป็นนะครับอันนี้ก็คือ
ครับเออ
เพิ่นจะ
แล้วก็
ขอเวลาเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นผมขอจะฮอดเพลงนะครับของการพ้นห้อง
ผมไม่ได้อยู่ในวงการไอ้นั้นผมเป็นนักวิชาการ
เกินเนาะ
เมื่อมีแม่นักวิชา
พิธีก
<laughs>
การ
รตัวจริง
การเออ
เออ
นะครับ
<laughs>
เพราะแต่ว่าคอเจาะเรื่องผู้ไทยเนี่ยเฮอชัดเจนเฮอลูกหลานในหูจัก
อ่ะ ครับผม ครับผม ครับ ครับ
อันนี้เป็นความปรารถนาดีของผม
ครับผม โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดเป็นสิริมงคลครับครับผมขอบคุณหลายๆ
ครับผมขอบคุณหลายๆเด้อ ดีเจอดีเจอที่ได้